อยากจะให้มีที่เป็นน้ำเป็นสระนั้น กว่าครึ่งของบริเวณ ในที่สุดผู้ที่ วางแผน ก็ยอม เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่าบอกว่าในอนาคต อาจจะมี ที่จริงก็ทุกปีก็มี จะมีน้ำท่วม และถ้ามีน้ำท่วม น้ำจะลงไปท่วม บ้านเมืองโดยเฉพาะอยุธยา ลงมาถึงปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพมหานคร และ ลงไปทางสมุทรปราการ ถ้าหากว่าเราทำอ่างเก็บน้ำ จะเรียกว่าอ่างเก็บน้ำก็ได้แต่เป็นสระที่ใหญ่พอ เราสามารถที่จะเอาน้ำนั้น มาเก็บกักเอาไว้ ก็จะบรรเทา ความเดือดร้อน ของการที่มีน้ำท่วม และ ต่อไปเมื่อน้ำแห้งแล้วเราเก็บกักเอาไว้ น้ำที่มีอยู่ใน สระนั้นจะเป็นประโยชน์แก่ราษฎรที่อยู่ใกล้เคียง จึง ได้ปฏิบัติเช่นนั้นเขาก็ได้สร้างให้ สระนั้น โตขึ้น
สระเก็บน้ำที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเล่าถึงเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2538 นั้น อยู่ที่ทุ่งมะขามหย่อง อำเภอพระนครศรีอยุธยา ที่ตั้งของพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทย ด้วยพระวิสัยทัศน์สระน้ำขนาดเล็กที่หวังเพียงตกแต่งภูมิทัศน์ จึงกลายเป็นสระเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ที่เก็บน้ำได้ 1,080,000 ลูกบาศก์เมตร ช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ครั้งน้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคกลางเมื่อปี 2538
แต่ถ้าเก็บกักน้ำไว้ในเขื่อนหรือในอ่างเก็บน้ำ
ปีต่อมาเมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎร และทรงเกี่ยวข้าวจากทุ่งนาบริเวณนี้ เพื่อนำไปเป็นพันธุ์ข้าวในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสให้เพิ่มปริมาณรับน้ำให้มากขึ้นทั้งขุดลอกคันสระเก็บน้ำและยกระดับถนนโดยรอบจนสามารถเก็บกักน้ำได้มากถึง 1,209,000 ลูกบาศก์เมตร ปัจจุบันเป็นพื้นที่รับน้ำหรือแก้มลิงที่มีประสิทธิภาพ ทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนตามโครงการแก้ไขปัญหาน้ำท่วม และยังใช้กักเก็บน้ำไว้ให้ประชาชนใช้อุปโภคบริโภค และใช้เพาะปลูกในยามหน้าแล้งได้เป็นอย่างดีอีกด้วย